ทำไมวันนี้มาช้าจังอะ
มีปัญหาที่บ้านนิดหน่อยอะ
เออ ข้อมูลที่แกให้ฉันหา ฉันหามาให้แล้วนะ
เราได้เรื่องยังไงบ้าง
ฉันก็ไปหาข้อมูลมา แต่ข้อมูลมันเหมือนถูกปิดกั้นโดยใครบางคนอะ
ใครบางคนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ฉันว่าเรื่องนี้มันแปลก ตรงที่ว่าข้อมูลที่ฉันไปหา มันถูกลบออกจากฐานข้อมูลทั้งหมดเลย แต่มันก็มีอยู่กระทู้หนึ่งนะ แล้วมันก็พูดว่า อย่าคิดตามหา ไม่งั้นจะตกอยู่ในอันตราย
แล้วทำไมต้องตกอยู่ในอันตรายด้วยอะ
ฉันก็หาให้ได้แค่นี้แหละ แต่ถ้าแกอยากรู้อะไรมากกว่านี้ มีคนหนึ่งที่จะพอช่วยได้
ใคร
ฟินหยุดฟังฉันก่อนดิ ไม่ต้องมายุ่ง ฉันเกือบจะรู้ความจริงเรื่องพ่อของฉันแล้วอะ มันเป็นเพราะเธอ ก็ ฉันรู้ทั้งหมดและรู้มาตลอดด้วยทั้งของในกระเป๋าเธอและรู้ด้วยที่พวกไอ้เพลงอะมันทำร้ายแกอะ ฮะ แล้วทำไมเธอไม่บอกวะ ถ้าแกไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ตั้งแต่แรกอะ ก็แค่ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ไม่เห็นต้องทำถึงขนาดนี้เลย ก็ฉันไม่รู้อะ เธอรู้ปะ เธอพยายามศึกษาเรื่องพวกนั้นและพยายามให้ฉันเข้าใจอะ แต่พอฉันพูดเรื่องนี้อะ แกก็กล่าวหาฉันอะว่าไร้สาระพอฉันพูดบ้างอะแกกลับไม่เชื่อที่เธออะยังแบบต้องการให้ฉันรู้กับศึกษาเรื่องพวกนั้นอะ ไม่รู้ปะ เป็นโคตรเห็นแก่ตัวเลยว่ะ
เนเน่เดี๋ยวก่อนเนเน่ ฉันขอโทษ ฉันฉันเคยเห็นเธอทำตัวแบบแปลกๆแบบนี้ครั้งหนึ่งแล้วตอนที่เธอเจอพวกเพลงอ่ะเธอเหมือนโดนมนต์สะกดอะไรสักอย่าง
ฉันโดนสะกดเหรอ
มีเรื่องอะไรกันอะ ฉันสงสัยอะ ว่าคนที่ทำให้เนเน่เป็นแบบนั้นแล้วมาแกล้งฉัน คือพวกเพลง
จำวันนั้นได้ปะวันที่ปิ้นสลบไปอ่ะ
วันที่ฉันเป็นลมอะเหรอ
ใช่ เห็นว่าพวกนั้นทำอะไรกับเธอสักอย่าง
เหมือนพวกนั้นกำลังตามหาอะไรอยู่อะ หรือว่าจะเป็นอย่างที่หลวงตาบอก
หลวงตาพูดอะไรอ่ะเล่าให้ฉันฟังหน่อย ไอ้เราก็อุตส่าห์พาไป
แต่ฉันคิดว่าน่าจะไม่ใช่พวกเพลงนะ เพราะว่าเมื่อเช้าเหมือนมีคนทำลายเกดกับเจลลี่อยู่ในห้องน้ำจนสลบไป
งั้นเราก็ต้องถามพวกนั้นให้รู้เรื่องปริ้น แกต้องเล่าเรื่องทุกอย่างให้เราฟัง
เรื่องในห้องสมุดอะใช่ฝีมือเกดหรือเปล่า
ฉันว่าไม่น่าใช่ เพราะหลังๆ เกดใช้ความสามารถนี้ไม่ได้แล้ว
แล้วทำไมยายเนเน่ถึงโดนสะกดจิตอะ
นี่ฉันเพิ่งมาวันแรก พวกเธอคุยเรื่องอะไรกัน
ก็ยายเนเน่อะเผาสมุดปริ้นแล้วก็สลบลงไปเลยอะ
แสดงว่าต้องมีคนทำอะไรกับเนเน่ แล้วสั่งให้เนเน่ทำแบบนั้น
ฉันว่าไม่ใช่เกดแน่ๆ รีบตามยายเกดมา
แสดงว่าเหตุการณ์ในห้องน้ำมันจะต้องมีอะไรบางอย่าง
จะได้พยากรณ์ สามารถไหม
อืม ก็พอได้อยู่นะ แต่
แต่อะไร อันอัน เธอรู้อะไร
จริงอยู่ที่ว่าฉันเป็นนักพยากรณ์ แต่ภาพที่ฉันเห็นในอนาคต มันบอกไม่ถูก ภาพในอนาคตมันสลับไปสลับมา
เธอลองพยากรณ์อีกครั้ง ไม่เชื่อก็ต้องลอง ตอนนี้เราไม่มีเหตุผลอะไรเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฉันจะเรียกไพ่ออกมาดู ให้ทุกคนทำจิตให้นิ่งๆนะ ในการเลือกไพ่
แล้วใครจะเป็นคนเลือกอะ
เราจะประสานมือกันทุกคน และให้เพลงเป็นคนเลือกไพ่ นึกถึงสิ่งที่อยากจะถาม
ฉันว่า มันจะได้ผลเหรอ ไม่เคยเห็นวิธีแบบนี้มาก่อนอะ
เอาน่า ได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ต้องลองดู
อืม ก็จริง
งั้นทุกคนเอามือมาจับฉัน
งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย ไพ่ใบที่หนึ่ง เรื่องร้ายจะกลายเป็นเรื่องดี เมื่อพบเทพแห่งวายุ ส่วนไพ่ใบที่สอง จะดีจะร้าย ขึ้นอยู่กับตัวของเรา ความดีที่มองเห็น งั้นฉันเปิดไพ่ใบที่สามต่อเลยนะ ไพ่ใบที่สามบอกว่า มีสองทางเลือก มีสองฝั่ง ให้ดูดีๆ
สองทางเลือกงั้นเหรอ
ประมาณว่าต้องเลือกข้างปะ แบบข้างดีหรือร้ายอะ
ส่วนไพ่ใบที่สี่บอกว่าเคราะห์หนัก ระวังตัวกับคนใกล้ตัว
คนใกล้ตัวเหรอ
ส่วนไพ่ใบที่ห้า
ขี้โกงว่ะ ขี้โกงเลยเขาใช้สม กันเว้ย
ก็แบบนั้นแหละที่ถือว่าโกงอ่ะ
เออเมื่อวานกลับกันตอนไหนกัน แล้วหลวงพ่อเขาว่าไง ไหนเล่าให้ฉันฟังหน่อย
นี่เมื่อวานไปไหนกันหรอไม่เห็นชวนฉันบ้างเลยอ่ะ
ไปวัดอะไปไหมล่ะ
ใช่ใช่ วันนี้ยังนี่แปลกๆแล้วว่ะเป็นอะไรของมันวะ
อย่ายุ่งกับเขาเลยเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายผู้หญิงก็เป็นแบบนี้แหละ
มัวแต่ยุ่งเรื่องของคนอื่นรายงานกลุ่มอะเสร็จกันหรือยังส่งวันนี้นะ
ชิบหายแล้ว
ไม่เอามาเหรอ
เอามาดิ
ไปนั่งทำตอนไหนวะ
เมื่อคืนไง ใครจะบ้าเกมเหมือนมึงวะ
อันอัน ไพ่ใบสุดท้ายที่เธอเปิดมันคืออะไร
เธอรู้อะไร
ฉันว่า เรื่องนี้มันเกินขอบเขตฉันว่ะ ความลับสวรรค์ ฉันพูดไม่ได้
บอกมาเถอะเราจะได้ช่วยไง
อ้าวพวกเธอ จะกลับบ้านกันแล้วหรอ
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ
เธอมีอะไรหรือเปล่า
พวกโกงบ้านโกงเมือง
นี่เธอว่าใคร
ก็แค่พูดลอยๆปะ
นี่เธอเป็นอะไรมากปะ ถ้าเธอไม่หยุดจะหาว่าฉันไม่เตือนนะ
โอ๊ยไปแล้วเว้ย ไปสิ ไป ฝากไว้ก่อนเถอะ
นี่หัวหน้าไม่เชื่อใจฉัน จนส่งมือดีมาประกบเลยเหรอ
ฉันก็ไม่เข้าใจ
ตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้น ทีมเราก็แตก
ฉันต้องรู้คนทำให้ได้ ว่ามันเป็นใคร
มันเป็นอุบัติเหตุ แล้ววันนั้นมันก็มืดด้วย
เธอยังคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุเหรอ ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ
ขาดจีน่าไปคน ทีมเราเลยไม่ครบ แล้วคู่กัดเธอล่ะ
ตอนนี้ก็ ย้ายไปอยู่อีกหน่วยอะ เออ แล้วครั้งนี้เธอได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง
เทพครั้งนี้ไม่ธรรมดา หัวหน้าให้จับเป็น อีกไม่นาน โรงเรียนนี้เริ่มมีการเคลื่อนไหว คิดแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนเนาะ หน่วยปราบเทพ ทำงานทั้งนาคทั้งครุฑ ยัยจีน่าปราบเรียบ ครั้งนี้ไม่ได้ง่ายๆเลย ฉันก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหม
ฉันคิดว่า เรื่องของจีน่ากับภารกิจเนี้ยต้องเกี่ยวข้องกับการตายของจีน่าแน่ๆ
ก็เป็นแค่ดวงจิต จะไปสู้อะไรได้ เธอสู้อะไรพวกนั้นไม่ได้หรอก
ถ้าฉันได้ดวงจิตจากทุกคนครบเมื่อไหร่ แกก็จะไม่มีทางได้มายืนพูดอยู่แบบนี้หรอก
เรื่องดวงจิตอะไรนั่นน่ะเหรอ ฉันไม่ได้สนใจอะ ว่าแต่ เรามาทำข้อตกลงกันดีกว่า
จงให้สิ่งที่มีช่วยสิ่งที่เห็น แล้วก็อย่าไปคิดว่ามันเป็นคำสาป หลวงตามีอะไรจะให้ แล้วเก็บมันไว้ให้ดีๆล่ะ เมื่อวันนั้นมาถึง จงใช้สิ่งนี้ช่วยเหลือพวกเพื่อนๆของโยม
นี่คือ
บันทึกของพระอานนท์ ก่อนที่ท่านจะนิพพานลง
ดวงจิตของพระอานนท์ ความเชื่อเรื่องโอตัปปะกลับมาอีกครั้ง เมื่อโลกมนุษย์เสื่อมลงเพราะความหลง
มันเป็นกรรม ที่โยมสร้างขึ้นมา มีเริ่มมันก็ต้องมีจบ
แล้ว มันจะสามารถผ่านสิ่งเลวร้ายพวกนี้ไปได้ไหมคะ
หลวงตาก็ตอบไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับตัวโยมทั้งสอง แก้ไขไม่ได้ แต่ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ สิ่งที่โยมมีอยู่ในตัวเองตอนนี้ มันกำลังรอบางสิ่ง และเมื่อถึงเวลา ทุกอย่าง มันก็จะจบไปเอง แต่จำคำของหลวงตาไว้นะ ว่าสติ โยมทั้งสอง ต้องมีสติ โอตัปปะ คือความละอายเกรงกลัวต่อบาป มนุษย์ เมื่อถึงเวลาอันสมควร สิ่งที่ยังเหลือ อยู่นั้นก็คือบาป มันเป็นความลับ ที่เกิดมาร่วม สองพัน ปีแล้วจริงๆแล้ว มันคืออนาคต
อนาคตเหรอครับ แล้วผมคืออดีต
อดีตปัจจุบัน และอนาคตนั้น ไม่สำคัญ มันเป็นแค่ช่วงเวลาเดียวกัน เกิด แก่เจ็บและตาย มันเป็นวัฏจักร โยมลองคิดดีๆนะจงใช้สมาธิเป็นจุดศูนย์กลางในวัฏจักรนี้ ที่เราได้เคยทำไว้ ในอดีตยังไงล่ะ
โอตัปปะ
ใช่ โอตัปปะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเราอ่ะ
ดูดูไปมันก็ไม่เกี่ยวหรอก ฉันพยายามลองคำนวณอะไรหลายๆอย่าง แต่ก็ยังไม่ลงตัวสักที ไม่มีจุดยืน การเปลี่ยนแปลงไม่ชัดเจน เคลื่อนที่ไปมา
ฟังดูแล้วแปลกๆอะ
ศาสตร์ เรื่องของการพยากรณ์ ฉันว่าฉันก็พอศึกษามาอยู่พอตัวนะ แต่เรื่องนี้มันเกินความสามารถของฉันจริงๆ
อยู่ๆพวกเราก็เป็นแบบนี้ และไม่รู้ว่ามีใครบ้างที่เป็นอย่างพวกเรา
ก็ไม่ต้องไปคิดมาก ก็แค่ปล่อยให้มันผ่านไป ปรับตัวให้เข้ากับมัน ดูๆแล้ว มีใครในห้องเราที่เป็นแบบนี้บ้างไหมอะ
ฉันก็ยังไม่แน่ใจนะ แต่กลุ่มพวกนั้นก็ไม่แน่
แก๊งยี่ปีศาจอะนะ
เราสามารถตามดูจิตพวกนั้นได้เหรอคะ
อืม มันก็ขึ้นอยู่กับพวกโยมนะ
แล้วถ้าผมตามหาดวงจิตพวกนั้นได้ ผมจะลบล้างความผิดได้ไหมครับ
อืม มันก็มีดวงจิตอยู่ดวงหนึ่ง ที่สามารถลบล้างจิตใจของมนุษย์ได้ โยมก็ลองไปตามหาดูนะ
โลกกว้างใหญ่ขนาดนี้จะไปตามหาที่ไหนล่ะคะ
เมื่อถึงเวลา มันก็จะมาหาโยมเอง
พวกมันคิดจะรวมตัวกัน คิดว่าจะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอ รอให้ฉันได้ดวงจิตจากทุกคนให้ครบก่อนเถอะ มนุษย์ เป็นเผ่าที่ลุ่มหลงในตัวเอง พวกมันไม่มีวันที่จะได้สิ่งนี้ไป ฉันจะทวงคืนกลับมาให้หมด
ฉันอยากรู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นของโรงเรียนเรา
ถ้าให้ฉันเล่า เธอก็ให้ฉันเข้ากลุ่มด้วยสิ
ไม่ได้ เธอจะเข้ามายุ่งกับพวกเราไม่ได้
โหลูกพี่ รีบๆรับมันเข้ามาเถอะ
ขนาดพวกเรายังเข้าไปได้เลย เข้าเข้าไปเถอะ
จริง
อืม
งั้นกลับ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ได้ เดี๋ยวฉันเล่าให้พวกเธอฟัง มิว มิวคือตัวการของเรื่องทั้งหมด
ยายมิวยายแม่มดนั่นน่ะนะ
ไอคนนั้นไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ฉันก็ไม่แน่ใจ แต่บันทึกของพ่อฉันอะเขียนเอาไว้ว่า ให้ทำลายสิ่งที่เรียกว่าโอตัปปะซะ
ทำลาย แล้วเราจะหามันจากที่ไหน
ฉันคิดว่า มิวนั่นแหละคือโอตัปปะ
โอตัปปะงั้นเหรอ
ตำนานที่เล่าต่อๆกันมา ผู้ที่รักษาสิ่งนั้น ให้มวลมนุษย์มาหลายพันปี มิวคือผู้สืบทอด แต่ก็นั่นแหละ โลกมนุษย์อ่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เพราะงั้นผู้ที่ดูแลก็เลยรักษาสิ่งนั้นไว้ไม่ไหว ก็เลยแบ่งดวงจิตออกเป็นหลาย ๆ ดวง แล้วก็กระจายไปทั่วทั้งโลกอ่ะ
โอ้ยนี่ก็เล่าเป็นนิทานเลย ไม่น่าเชื่อวะ
นี่เรื่องจริงเว้ย
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นเรื่องนั้นเนาะที่หลวงตาบอกเราอะ วันขึ้นพระจันทร์ดับ ที่หลวงตาบอกไม่ให้ออกไปไหน
เรื่องนี้ เออว่ะ แต่แต่ว่าวันไหนวะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นคืนพระจันทร์ดับ ของทุกอย่างจะใช้ไม่ได้ มันเหมือน การเปลี่ยนส่งถ่ายเวลาของมิติต่างๆอะ มิวจะใช้ช่วงเวลานั้นแหละ ที่จะดึงดวงจิตของพวกเราทุกคนมาเก็บไว้แน่ๆเลยอะ
งั้นแบบนี้เราจะเอายังไงกันต่อ
ขอบคุณครับ พี่คือ
พอดีพี่ชอบดูโขนน่ะ ก็เลยชอบดู ว่าแต่เราซ้อมไปถึงไหนแล้ว
ก็ยังทำได้ไม่ดีเลยครับ
อาการบาดเจ็บใช่ไหม
พี่เป็นใครอ่ะ พี่รู้ได้ไงอ่ะ
พี่ช่วยเราได้นะ ถ้าเราอยากจะฝึกสำเร็จอะ
เอ่อไม่เป็นไรครับ ผมไม่ซีเรียส เรื่องอ่ะ ข้ามได้ก็ทำได้ อย่ามายุ่งกับผมดีกว่าครับ
แหม อยากเปลี่ยนใจก็นึกถึงพี่ได้นะ เทพแห่งวายุ
อย่ามายุ่งกับผมดีกว่าครับ
ชอบใช่ไหม ขอบคุณมากนะสำหรับเมื่อวาน
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเห็นคนลำบากฉันก็ต้องช่วย อยากกินอะไรล่ะ วันเนี้ยฉันเลี้ยงเอง งั้นไอติมขอเยอะๆเลยนะ
เป็นเด็กนี่มันก็ดีเหมือนกันเนาะไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลอะไร แล้วเราจะคิดทำไม